สวัสดียามเที่ยงครับทุกคน วันนี้พามาชื่นชมนะครับ ชื่นชมสมอุรานะครับกับดอกคูณ ซึ่งเสียงแคนยังไม่มีครับ เพราะว่าที่นี่ไม่ใช่ขอนแก่นนะครับ สวยมากเลยครับ ที่นี่กบินทร์บุรีนะครับ ปราจีนบุรีภาคตะวันออกประเทศไทยครับ แต่ว่าดอกคูณเราเนี่ย มีทุกที่เลยนะครับ สิบปีที่แล้วนะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ มีโอกาสได้ไปเที่ยวสงกรานต์ที่เมืองหลวงพม่านะครับ คือย่างกุ้งไปทางเครื่องบินนะครับ บอกเล่าให้ฟังเนาะประสบการณ์ เพราะว่าเราคิดว่าดอกคูณคือสัญลักษณ์ของสงกรานต์บ้านนาบ้านเราประเทศไทยไทยแลนด์ไม่ใช่นะครับ พอลงจากสนามบินนะครับที่ย่างกุ้งอินเตอร์เนชั่นแนลใช่ไหมครับ ปรากฏว่า สิ่งที่เขาทำไว้ต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับ ก็คือเป็นมุมนะครับสำหรับต้อนรับสำหรับให้นักท่องเที่ยวได้เช็คอินนะครับ ถ่ายรูปต่างๆ ก็คือเทศกาลเขาเรียกว่าติงยานนะครับ ติงยานไม่รู้ออกเสียงยังไง แต่เราออกแต่เราอ่านกันเองแบบไทยๆนะครับว่าติงยาน เทศกาลติงยานนะครับ ก็คือเทศกาลน้ำหรือว่า Water Festival นี่แหละ ถ้าแปลภาษาอังกฤษนะครับ มันสวยงามเหลือเกินครับ แล้วก็ตลอดเทศกาลนะครับในย่างกุ้งก็จะมีมุมที่เป็นดอกคูณนะครับ แบบเนี้ยเต็มไปหมดเลยนะครับ ก็ทำให้เราได้ทราบว่า โอ้โลกนี้ไม่ได้มีแค่ไทยแลนด์นะครับ นี่ประมาณว่าเป็นวัฒนธรรมร่วมนะครับ ทั้งดอกไม้ใบหญ้าทั้งเทศกาลต่างๆของประชาชนในภูมิภาคนะครับ เช่นสงกรานต์ลอยกระทงต่างๆนี่เรียกได้ว่าเป็นวัฒนธรรมร่วมกันนะครับ ไม่พูดเรื่องว่าใครจะเคลมใครนะครับ อันนี้วัฒนธรรมเราไม่รู้ว่าแผ่นดินนี้แผ่นดินนั้นใครอยู่มาก่อนเราไม่รู้นะครับ ก็ไม่ว่ากัน ปัจจุบันก็เป็นลักษณะวัฒนธรรมร่วมกันหลายๆเรื่องนะครับ ทั้งสงกรานต์ปีใหม่ ลอยกระทงเข้าพรรษาออกพรรษาครับ นี่หนึ่งในตัวแทนนะครับ สัญลักษณ์ของความเป็นวัฒนธรรมร่วมนะครับ ก็คือนี่แหละ ดอกจานในเทศกาลดอกไม่ใช่ดอกดอกคูณในเทศกาลสงกรานต์นะครับ สวยมากครับ ปลูกง่ายด้วย ปีเดียวก็ออกดอกเต็มแล้วครับ ลมร้อนนะครับมาในหน้าลมร้อนหน้า แล้ง เดือนห้านะครับ สวยงามเหลือเกิน นำชมนะครับดอกคูณเสียงแคน เป็นคลิปสั้นๆครับทุกคน เชื่อว่าทุกที่ในประเทศไทยดอกคูณเต็มไปหมดครับตอนนี้ มาปะปนกันมากับดอกทองอุไรนะครับซึ่งปลูกง่ายเช่นเดียวกันครับ ขอบคุณทุกคนครับขอให้มีความสุขกับเทศกาลสงกรานต์ครับ